คิดว่าหลายท่านคงได้สแกน QR code ดาวน์โหลดเอกสารไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ในลำดับต่อไปในวันนี้นะคะ ก็จะขออนุญาตแนะนำวิทยากร ของเราแล้วก็ทีมงานของเราสักนิดนึงนะคะในวันนี้เราก็จะมีทีมงานด้วยกัน 3 ท่านนะคะ ที่จะมาช่วยให้ข้อมูล แล้วก็ตอบข้อซักถามให้กับท่านอาจารย์ แล้วก็บุคลากรมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรานะคะ ก็คือดิฉันเองนะคะยศยาดาสิทธิวงศ์ซึ่งก็เป็นบรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษนะคะประจำสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วก็จะมีทีมงานแอดมิน2ท่านค่ะ ก็คือคุณศิวนัทนะคะ น้องโอนะคะ แล้วก็น้องอ้อ ณัฐอรเลี้ยวประเสริฐนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งาน Turnitin สำหรับอาจารย์นะคะ แล้วก็ตอบข้อซักถามต่างๆ ในส่วนของแอดมินนะคะ วันนี้อาจารย์มีคำถามอะไรอาจารย์สามารถที่จะเปิดไมค์ถามหรืออาจารย์สามารถแปะ ข้อคำถามไว้ในช่องแชทได้เลยนะคะ ทีมแอดมินของเราก็จะไปช่วยตอบนะคะ ซึ่งในระหว่างนี้นะคะ ถ้ามีข้อมูลอะไรที่เกี่ยวข้องแอดมินของเราก็จะแปะไว้ในช่องแชทให้อาจารย์สามารถที่จะดาวน์โหลดข้อมูลไปใช้งานได้เลยนะคะ ในส่วนวันนี้นะคะ ดิฉันยศยาดาก็จะมาพูดในเรื่องของ บริการนะคะ แล้วก็ขอบเขตเนื้อหาในวันนี้ที่เราจะมาร่วมพูดคุยกันนะคะ ในเรื่องแรกเลยที่เราจะพูดกันในวันนี้ก็คือในเรื่องของขอบเขตการให้บริการตัวเครื่องมือ Turnitin เนี่ยนะคะของสำนักหอสมุดเรามีขอบเขตอะไรอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็จะมีประกาศที่เกี่ยวข้องซึ่งก็มีหลายฉบับด้วยกัน ก็จะหยิบยกมาเพียงบางฉบับ แต่ว่าก็จะแปะลิงก์แล้วก็ ทำเอกสารไว้ให้อาจารย์ไปตามต่อนะคะในเรื่องนี้นะคะ เพราะว่ามันมีรายละเอียดปลีกย่อยค่อนข้างเยอะนะคะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นประกาศของ บัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วก็ประกาศของมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งก็เป็นแนวปฏิบัติออกมา ในส่วนของวันนี้ที่เรา จะมาร่วมพูดคุยเนื่องจากว่าสำนักหอสมุดด้วยบทบาทหน้าที่ที่เป็นตัวกลางในการจัดหาเครื่องมือมาให้บริการจำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่เราจะต้องมาให้ความรู้นะคะ แล้วก็ส่งต่อข้อมูลตรงนี้ให้อาจารย์นักศึกษาได้รับรู้รับทราบ แล้วก็ให้มันล้อไปกับสิ่งที่เราให้บริการจะต้องล้อไปกับประกาศหรือคำสั่งของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ แล้วก็หัวข้อต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการ ใช้งาน Turnitin ในระดับ Instructor นะคะ ซึ่งอาจารย์ของเราในส่วนนี้จำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่จะต้องรับรู้รับทราบว่ามันใช้งานยังไง มันมีข้อจำกัดอะไรยังไงบ้าง แล้วก็มีข้อสังเกตไหม เผื่อนักศึกษาไปใช้เครื่องมือที่มากเกินกว่าที่บัณฑิตกำหนดเอาไว้นะคะ แล้วส่วนสุดท้ายก็จะเป็น ตอบคำถามนะคะ เผื่ออาจารย์มีคำถาม หรือในระหว่างที่มีการบรรยายอาจารย์ก็สามารถที่จะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ทางนี้ก็ยินดีที่จะ ตอบคำถามไปได้เรื่อยๆค่ะเป็นลักษณะของการพูดคุยกันนะคะคงจะไม่เป็นลักษณะของการที่ว่ามานั่งบรรยายล้วนๆซึ่งวันนี้เราก็จะมีวิธีการสาธิตด้วยนะคะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเรามา จะมาเล่าให้ฟังว่าบริการของห้องสมุดของเราเนี่ยมีบริการอะไรยังไงบ้างนะคะ ต้องออกตัวก่อนเลยค่ะว่าห้องสมุดมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราเป็นเพียงหน่วยงานนะหน่วยงานหนึ่งที่จัดหาและให้บริการเครื่องมือนะซึ่งเรียกว่า Turn It In นะคะเพื่อให้บริการสำหรับอาจารย์นักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นได้นำผลงานของตัวเองเนี่ยมาตรวจความซ้ำซ้อนนะคะซึ่ง เราให้บริการเฉพาะนักศึกษาอาจารย์บุคลากรมหาวิทยาลัยขอนแก่นเท่านั้นนะคะไม่อนุญาตให้แจกจ่ายให้บุคคลภายนอกใดๆเข้าใช้นะคะ และที่สำคัญที่สุดห้องสมุดจะไม่ตรวจให้นะคะอาจารย์นักศึกษาหรือเจ้าของผลงานนั้นจำเป็นจะต้องดำเนินการตรวจผลงานของตนเองนะคะตรวจด้วยตนเองนะคะ ซึ่งห้องสมุดของเราก็มีหน้าที่ที่จะให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะคะเกี่ยวกับการใช้งาน Turnitin ซึ่งเราก็มีหลายช่องทางนะคะไม่ว่าอาจารย์จะ walk in เข้ามานะคะเราก็จะมีโต๊ะ ที่เรียกว่าบริการสารสนเทศเพื่อการอ้างอิงและวิจัยให้บริการอยู่ที่ อาคารศูนย์สารสนเทศอาจารย์เดินเข้ามาที่ชั้น2ก็จะเจอเลยนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าเว็บไซต์ก็จะมีแชทบอท ซึ่งให้บริการตอบคำถามอยู่นะคะแล้วก็มี LINE มี Facebook มีอีเมลมีเบอร์โทรค่ะเดี๋ยวในเอกสารมีให้หมดแล้วนะคะอาจารย์ในส่วนนี้เราจะพูดรวมไปก่อนค่ะอันนี้ก็คือขอบเขตเนื้อหาที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ถัดไปค่ะ ตรงนี้มาถึงตรงนี้นะคะหน้าที่ต่อไปของห้องสมุดของเราก็คือหน้าที่ในการให้ความรู้ค่ะซึ่งเราได้มีการจัดอบรมนะคะ ตามตารางประจำทุกเดือนนะคะไม่ว่าจะเป็น หลักสูตรที่เป็นภาษาไทยหรือหลักสูตรที่เป็นนานาชาตินะคะเราก็มีจัดอบรมให้การจัดอบรมเนี่ยมีทั้งจัดอบรมตามตารางประจำทุกเดือนมีทั้งจัดตามคำขอนะคะซึ่งอาจารย์เนี่ยประจำคณะต่างๆก็สามารถที่จะร้องขอมาให้ทางห้องสมุดเนี่ยจัดอบรมให้ทั้งจัดอบรมในส่วนของจัดอบรมให้นักศึกษาเองแล้วก็จัดอบรมให้คณะหน่วยงานที่เป็นอาจารย์ก็ได้นะอันนี้สำนักหอสมุดของเราก็มีความยินดีนะคะ นอกจากนี้เราก็ยังมีแอดมินนะคะที่คอยอำนวยความสะดวกนะในกรณีที่เกิดปัญหาต่างๆในการตรวจผลงานนะคะก็คือจะมี2ท่านนี่แหละค่ะก็คือน้องโอศิวนัทแล้วก็น้องอ้อณัฐกรนะคะก็จะเป็นแอดมินอาจารย์ก็สามารถที่จะ ติดต่อมานะคะผ่านช่องทางที่เราแปะไว้ให้อาจารย์ในเอกสารนี้นะคะ จริงๆแล้วห้องสมุดเนี่ยเราไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะทุกครั้งที่มีการขอ Class ID เพราะว่า เวลาเราจะตรวจ Turnitin เนี่ยเราจะต้องมี Class ID ในการตรวจซึ่งมันจะมีอายุประมาณ1เดือนใช่ไหมคะ ในแบบฟอร์มเนี้ยนะคะเรามีการแจ้งเตือนทุกครั้งค่ะอาจารย์นะคะว่าจะต้องปฏิบัติอย่างไรเรามีแนวปฏิบัติให้กับนักศึกษาแล้วก็ผู้ขอทุกครั้งเพื่อเป็นการตอกย้ำค่ะว่า ผู้ขอและผู้ใช้เนี่ยจะต้องรับทราบ แล้วก็ปฏิบัติตามเงื่อนไขข้อตกลงการใช้ Turnitin ที่สำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรากำหนดขึ้นมานะคะในส่วนนี้ก็อยากย้ำเตือนนะคะเพราะว่าในเรื่องของการใช้ Turnitin เนี่ยมันเกี่ยวกับข้อกฎหมายเนาะทั้งเรื่องกฎหมายลิขสิทธิ์จรรยาบรรณนะในทางวิชาการด้วยนะคะอันนี้ก็อยากจะ ย้ำนะคะให้ปฏิบัติกันนะคะเพราะว่าเวลาเกิดเหตุวันนี้มันก็จะ เนาะมันก็จะมีผลกระทบ ในเรื่องของทั้งการจบการศึกษาแม้กระทั่งอาจารย์เองเวลาเราละเมิดเนี่ยมันก็จะมีผลนะในเรื่องของ ตำแหน่งของเราด้วยเนาะอันนี้ก็อยากจะฝากอาจารย์ไว้นะคะเผื่อว่าเพราะว่าท่านเป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับนักศึกษามากที่สุดนะคะเป็นผู้ที่กำกับดูแลติดตามผลงานนักศึกษาซึ่งทางห้องสมุดเนี่ย เป็นเพียงตัวกลางที่จะให้ความรู้ให้คำแนะนำแล้วก็ให้บริการเครื่องมือเท่านั้นนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของประกาศที่เกี่ยวข้องบ้างนะคะอันนี้คือประกาศที่ล่าสุดแล้วที่เราไปหยิบมานะคะจาก บัณฑิตวิทยาลัยนะคะซึ่งประกาศเนี่ยก็คือประกาศบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยขอนแก่นฉบับที่ 164/2566 นะคะเป็นเรื่องรูปแบบการพิมพ์วิทยานิพนธ์หรือรายงานการศึกษาอิสระฉบับที่2ในวงเล็บการป้องกันการคัดลอกผลงานผู้อื่นและการใช้ปัญญาประดิษฐ์ในวิทยานิพนธ์หรือการศึกษาอิสระนะอันนี้ก็ ให้ใช้ตั้งแต่วันที่ 10 ตุลา 2566 นะคะแล้วก็ยังมีประกาศที่เกี่ยวข้องอีกนะคะก็คือประกาศ ฉบับที่ 104/2566 และที่สำคัญที่สุดนะคะคือข้อ 3 ค่ะ ผลพวงจากข้อ 1 ข้อ 2 หากเรามีการละเมิดเนาะมันก็จะมีบทลงโทษแล้วเขาก็มีแนวปฏิบัติแล้วก็เกณฑ์การพิจารณาลงโทษ ผู้ที่ละเมิดในส่วนตรงนี้หรือผู้ที่ทำการทุจริตทางวิชาการนั่นเองโอ้ซึ่งมีหลายข้อมากนะคะ13-14 ข้อเป็นส่วนที่เราอาจจะต้องช่วยกันกำกับดูแลนะคะในส่วนนี้เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่เราไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นเนาะ ทีนี้ในส่วนที่จะพูดถึงวันนี้นะจะหยิบยกมาเพียงประกาศตัวนี้เท่านั้นเองนะคะก็คือประกาศฉบับที่ 164 เพราะว่าเป็นประกาศที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานฐานข้อมูล ตัว Turnitin นี้นะคะ ประกาศฉบับนี้เขาเรียกว่าประกาศอะไรนะคะอีกนิดนึงนะคะก็คือประกาศบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยขอนแก่นฉบับที่ 164/2566 นะคะเรื่องรูปแบบการพิมพ์วิทยานิพนธ์หรือการรายงานการศึกษาอิสระฉบับที่ 2 ในวงเล็บการป้องกันการคัดลอกผลงานผู้อื่นและการใช้ปัญญาประดิษฐ์ในวิทยานิพนธ์หรือการศึกษาอิสระเกี่ยวข้องกับอาจารย์ยังไงเกี่ยวข้องกับห้องสมุดยังไงเกี่ยวข้องกับนักศึกษายังไงมันเกี่ยวข้องตั้งแต่เนี่ยค่ะข้อ 4 เป็นต้นไปเลยเพราะว่าในข้อ 4 และข้อ 5 นี้ระบุไว้เลยนะคะว่าในขั้นตอนของการเสนอเค้าโครงไม่ว่าจะเป็นวิทยานิพนธ์หรือการศึกษาอิสระนั้นนักศึกษาจะต้องส่งตัว Turnitin Originality Report นะคะให้อาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยลงนามนะเห็นชอบนะคะมีการรับรองเอกสารกันนะคะข้อ 5 ก็เช่นเดียวกันค่ะในขั้นตอนกระบวนการสอบนั้นน่ะไม่ว่าจะเป็นสอบวิทยานิพนธ์หรือการศึกษาอิสระเนี่ย นักศึกษาก็จะต้องส่งตัว Turnitin Originality Report นะคะ จากตัว Turnitin เนี่ยให้อาจารย์รับรองเช่นเดียวกันนะคะมาดูในข้อ 6 นี้แหละค่ะเป็นข้อที่สำคัญเลยเพราะว่าอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ จะต้อง รับรองผลนะคะ รายงานตัวนี้ก็คือรายงานผลการพิจารณาความคิดเห็นต่อ similarity นะ index ที่ในแบบของ Turnitin Originality Report นะคะในส่วนตรงนี้เขาก็บอกว่านักศึกษาจะต้องส่งนะเอกสารให้ อาจารย์รับรองอีกเช่นกันค่ะ ซึ่งในตัวตรงนี้เนี่ยนะคะเขาก็ระบุไว้ว่าบัณฑิตวิทยาประกาศในของบัณฑิตวิทยาลัยนะคะก็ระบุไว้ว่านะคะการตรวจความซ้ำซ้อนนั้นนะ สำหรับนักศึกษาปริญญาเอกเนี่ยจะไม่เกิน20%และระดับปริญญาโท ต้องไม่เกิน30%ทั้งนี้และทั้งนั้นจริงๆเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ ก็น่าจะขึ้นอยู่กับบัณฑิตแล้วก็คณะกำหนดเนาะส่วนห้องสมุดของเราก็ไม่ได้มีส่วน เกี่ยวข้องในการกำหนดค่าร้อยละความซ้ำซ้อนแต่อย่างใด ทีนี้มันเกี่ยวข้องกับเรายังไงนะคะมาดูตัวสีส้มค่ะ ทั้งนี้นะคะค่า similarity index จะไม่นับรวมนะคะข้อความในวิทยานิพนธ์หรือการศึกษาอิสระที่ซ้ำกับผลงานตีพิมพ์จากวิทยานิพนธ์หรือการศึกษาอิสระ เรื่องเดียวกันของนักศึกษาเองและไม่นับรวมเอกสารอ้างอิง พอดูจากตรงนี้มันหมายความว่ายังไงคะ น่าจะหมายความว่า ข้อมูลที่เราเอาซับมิตเข้าไปในระบบนั้นนะคะ ตัวที่ยกเว้นไม่ให้นำเข้าเนี่ยก็คือตัวที่มันซ้ำที่เรานำไปตีพิมพ์แล้วมันซ้ำกับ ตัววิทยานิพนธ์หรือการศึกษาอิสระ และไม่นับรวมรายการอ้างอิง แสดงว่าให้ตัดออกได้เพียงเท่านี้นะคะ ส่วนอื่นถ้าอาจารย์นักศึกษาจะไปกรอง ถ้ามีการกรองนะคะ ถ้ามีการกรองหมายความว่าก็อาจจะมีการใช้เกินกว่า นะเกินกว่าที่บัณฑิตกำหนดอันนี้ก็อยู่ที่อาจารย์แล้วล่ะค่ะเพราะว่าห้องสมุดเนี่ยมีหน้าที่ให้บริการเครื่องมือนะคะ ส่วนการใช้เนี่ยคนใกล้ชิดและคนตรวจเนี่ย ในบทบาทหน้าที่ ก็คงจะเป็นอยู่ในส่วนของอาจารย์แล้วเนาะเราถึงอยากจะเน้นย้ำตรงนี้ว่าเอ๊ะทำยังไงนักศึกษาของเรา ถ้าเขามีการใช้เกินในส่วนตรงนี้อาจารย์จะรับรู้รับทราบได้อย่างไรนะคะซึ่งมันก็จะมีสิ่งที่พอสังเกตได้ซึ่งทางแอดมินจะมาแนะนำต่อไปนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเวลามีการแนะนำนักศึกษาในส่วนนี้เราจะไม่อนุญาตให้นักศึกษากรองนะคะ การกรองใดๆขึ้นอยู่กับอาจารย์นะคะขึ้นอยู่กับอาจารย์ ถ้านักศึกษามาร้องขอเราเราไม่ทำให้ทางนี้จะแจ้งนักศึกษาไว้ก่อนเลยนะคะว่าถ้าจะมีการกรองอะไรใดๆทั้งสิ้นอาจารย์จะต้องทำเป็นหนังสือมาแล้วก็เซ็นรับรองมาว่าจะให้กรองในส่วนใดแล้วถึงจะทำให้ดังนั้นสิ่งที่เราแนะนำนักศึกษาเวลามาเข้าอบรมจะเป็นมาตรฐานเดียวกันนะคะทั้งมหาวิทยาลัยก็คือเราไม่ได้อนุญาตให้กรอง ถ้าจะมีการกรองกรองได้เท่าที่บัณฑิตกำหนด แต่จะมีการใช้เกินกว่านี้หรือไม่ห้องสมุดไม่สามารถตรวจสอบได้และก็ไม่สามารถที่จะไปยับยั้งตรงนี้ได้อันนี้เราคงจะต้องมาช่วยกันนะคะว่า อาจารย์ก็อาจจะให้ข้อมูลนักศึกษาทางห้องสมุดให้ไปแล้วแต่การที่จะเข้ากำกับดูแลเนี่ยห้องสมุดก็จะไม่สามารถทำอะไรได้นอกเหนือจากนี้อันนี้ก็อยากจะฝากอาจารย์ทุกท่านนะคะว่ามันก็จะมีจุดโหว่ตรงนี้อยู่นะคะเดี๋ยวแอดมินของเราจะมาเล่าให้อาจารย์ฟังนะคะ ทีนี้ถ้ามันเกินจริงๆจะทำไงทางบัณฑิตเขาก็ระบุไว้มีทางออกให้นะคะมันไม่ได้มีทางตันนะคะมันมีทางออกให้หากค่า similarity index มากกว่าค่าที่กำหนดข้างต้น ขอให้อาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์หรือการศึกษาอิสระ ชี้แจงนะคะค่าดังกล่าวนี้ถึงสาเหตุว่าเอ๊ะทำไมมันเกินและบัณฑิตก็จะเป็นผู้พิจารณา นะคะว่าจะให้ปรับแก้อย่างไรนะคะเขามีทางออกให้อยู่นะคะอาจารย์ ตรงนี้เองก็อยากจะฝากอาจารย์เนาะว่า ในเมื่อประกาศเป็นเช่นนี้แล้วห้องสมุดมีเครื่องมือให้แล้วเราจะกำกับติดตามนะคะการใช้งาน Turnitin อย่างไรให้อยู่ในขอบเขตหรือประกาศไม่ให้มันมีการละเมิดเพราะมันมีการละเมิดบางส่วนถ้ามันกองเยอะๆเนี่ย มันอาจจะมีการเล็ดลอดแล้วมันก็จะมีผลต่อการละเมิดค่ะละเมิดผู้อื่นการไปคัดไปลอกผลงานของผู้อื่นมาซึ่งจริงๆแล้วจุดประสงค์ของการใช้เครื่องมือตรงนี้ก็คือป้องปรามค่ะป้องปรามป้องกันไม่ให้เกิดเหตุของการไปคัดไปลอกไปนำผลงานของผู้อื่นมาเป็นของตนเองเนี่ยค่ะอย่างนี้เราก็ควรจะต้องช่วยกันเนาะ ต่อไปค่ะ หน้าตาเปลี่ยนไหมคะ <laughs> เปลี่ยนนะตอนนี้เริ่มเอ๊ะทำไมมันไม่เปลี่ยนตามนะคะ ทีนี้มันก็จะมีประกาศนะมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่เกี่ยวข้องนะคะฉบับที่513ล่าสุดเลยค่ะพ.ศ. 2567 นี่เองนะคะก็จะเป็นแนวปฏิบัติและก็เกณฑ์การพิจารณา โทษทางวิชาการของนักศึกษาที่กระทำทุจริตทางวิชาการระดับบัณฑิตศึกษานะคะ ก็จะมีข้อกำหนดต่างๆก็จะบรรจุอยู่ในข้อ5นะคะ ในส่วนของข้อ5นี้ก็จะเป็นหัวข้อที่นะคะ เกณฑ์ที่เข้าข่ายว่ามีการละเมิดนะมีการทุจริตทางวิชาการนะคะ อันนี้ก็อยากให้อาจารย์ เข้าไปตามต่อนะคะไปดูในส่วนตรงนี้เชื่อว่าอาจารย์หลายท่านคงจะมีประกาศตรงนี้ในมือบ้างแล้วล่ะแต่ด้วย เราจะไม่ลงรายละเอียดตรงนี้แต่ก็ชี้แหล่งให้อาจารย์ไปตามต่อนะคะเผื่อว่าจะได้ช่วยกันป้องปรามการใช้ งาน Turnitin ให้มันเป็นไปตามประกาศหรือแนวปฏิบัติที่ถูกต้องนะคะ ทีนี้ในส่วนช่องทางที่อาจารย์จะติดต่อกับทางเรานะคะเบอร์โทรก็มีนะคะอาจารย์เบอร์โทรก็มีนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของช่องทางที่จะติดต่อได้หลากหลายช่องทางอันนี้ก็ฝากอาจารย์ไว้นะคะค่ะในส่วนของดิฉันก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะอาจารย์มีคำถามอะไรแปะไว้ในช่องแชทได้เลยนะคะเพราะว่าเรามี ด้วยในลำดับต่อไปเนี่ยเราจะมาสาธิตแล้วก็แนะนำวิธีการ ใช้งาน Turnitin ซึ่งมันมีเนื้อหาค่อนข้างเยอะดิฉันก็จะไม่เข้าไปพูดรายละเอียดในเรื่องของประกาศหรืออะไรมากกว่านี้ให้อาจารย์ไปตามต่อเองนะคะหรือว่าหากมีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามได้นะคะ